ONE Championship อองลาเอ็นซางเผยเคล็ดลับวิธีปลูกฝังลูกหลานสู่เส้นทางนักสู้ อองลาเอ็นซางนักสู้รุ่นใหญ่วัย สามสิบเก้า ปีจากเมียนมาดีกรีอดีตแชมป์โลก ONE การต่อสู้แบบผสมผสาน เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นมิดเดิลเวท หนึ่งแปดห้าสองศูนย์ห้า ปอ และรุ่นไลท์เฮฟวีเวท สองศูนย์ห้าสองสองห้า ปอ ออกมาเปิดเผยเคล็ดลับสำหรับใช้ปลูกฝังลูกหลานที่กำลังเดินเข้าสู่เส้นทางนักสู้ให้ประสบความสำเร็จในอนาคต สำหรับอองลาเอ็นซางถือเป็นนักสู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากบนสังเวียน ONE ปัจจุบันในวัย สามสิบเก้า ป่าเจ้าตัวยังคงมีความกระหายที่จะขึ้นต่อสู้บนสังเวียนอยู่เสมอส่วนบทบาทนอกสังเวียนเจ้าตัวคือผู้ผลักดันและถ่ายทอดความรู้ส่งให้ลูกหลานในครอบครัวที่อยากเจริญรอยตามในเส้นทางเดียวกัน ดูคลิป ONE Fight ในสิบวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่อองลาเอ็นซาง versus ฟาน หลง อองลากับลูกชายและหลาน ฮ่าฮ่า โดยปัจจุบันอองลาเอ็นซางใช้ชีวิตและฝึกซ้อมอยู่ในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาซึ่งเจ้าตัวเฝ้ามองการเจริญเติบโตของลูกหลานบนเส้นทางนักสู้มาโดยตลอดและถ่ายทอดความรู้เรื่องต่างๆให้อยู่เสมอโดยนอกจากจะทำเป็นตัวอย่างแล้วยังแนะนำวิธีสู่ความสำเร็จให้แก่ผู้ปกครองอื่นๆที่อยากสนับสนุนให้เด็กๆหันมาเอาดีในศิลปะการต่อสู้อีกด้วย การฝึกศิลปะการต่อสู้ทำให้พวกเขาเป็นคนที่ดีขึ้นได้พวกเขาจะเข้าใจถึงคุณค่าของการทุ่มเทกับอะไรบางอย่างเข้าใจถึงการอุทิศตนและสละเวลาเข้าใจถึงการข้ามผ่านความล้มเหลวเพื่อไปสู่ความสำเร็จและนั่นคือบทเรียนที่สำคัญต่อการดำรงชีวิต ผมคิดว่าคนเรามักจะหมดไฟเมื่อถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำเราต้องให้ความสำคัญกับความต้องการที่จะพัฒนาตนเองให้เก่งขึ้นด้วยวิธีที่จะไม่ทำให้เกิดความรู้สึกหมดไฟสำหรับผมถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากผมไม่ต้องการแรงกระตุ้นจากภายนอกผมอยากให้เกิดขึ้นจากภายใน สำหรับอองลาเอ็นซางมีคิวกำลังจะขึ้นสังเวียนในศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปดโดยจะต้องดวลกับชามิลเออร์โดกันนักสู้วัย สามสิบสี่ ปีจากตุรกีที่มีดีกรีเป็นถึงอดีตนักมวยปล้ำทีมชาติตุรกีที่ผ่านการแข่งขันในโอลิมปิกมาแล้วก่อนจะผันตัวเข้าสู้ เอ็ม เอ็ม เอ โดยยังไม่แพ้ใครตลอด เก้า ไฟที่ลงแข่งขันในระดับอาชีพโดยทั้งคู่จะดวลกันในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นมิดเดิลเวท หนึ่งแปดห้าสองศูนย์ห้า ปอ ต้องมาดูกันว่าจะเป็นฝั่งอองลาเอ็นซางคว้าชัยที่สองบนแผ่นดินอเมริกาหรือชามิลเออร์โดกันจะคว้าชัยแจ้งเกิดบนเวทีใหญ่ระดับโลกได้สำเร็จเช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายนนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ไม่ควรพลาด สำหรับศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปด สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทาง Ticketmaster คู่แรกเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม สิบนาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน นิฟ ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช